ก่อนอื่นก็ต้องสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ในวันนี้นะครับเราก็จะมาบอกตู้เซฟคฤหาสน์สุดหรูใน map Brookhaven นะครับ ก็ก่อนไปดูก็ใครยังไม่กดติดตามขอให้ไปกดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราก็ไปกันเลยนะครับ โดยเราจะไปกับ กับอะไรดี ไปกับรถคันนี้แล้วกันนะครับ เราก็เดินทางไปสร้างกันเลยนะครับ อ๋อ ลืมบอกไป คือว่าใน Brookhaven มีการอัปเดตใหม่นะครับ ก็คืออัปเดตแต่งรถนะครับ ซึ่งจะแต่งรถได้บางคันเท่านั้นนะครับ อันนี้ก็คือ นี่ครับ มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ ส่วนตรงนี้ก็เป็นล้อรถนะครับ ก็สามารถปรับเปลี่ยนได้หลายแบบเลยนะครับ นี่ครับ แล้วก็เดินทางไปสร้างกันเลยนะครับ ตอนนี้เราก็เดินทางใกล้ถึงจุดสร้างบ้านของเราแล้วนะครับ เราก็สร้างกันเลยนะครับ เฮ้ย นี่นะครับ เราก็สร้างกันเลยนะครับ นี่ สวยมากเลยครับ โคตรสวย นี่นะครับ รูรามาเห่าเลย นี่นะครับ เพื่อนๆคงได้ดูลักษณะบ้านกันไปแล้วนะครับ ก็เพื่อไม่เป็นการเวลานะครับ ในคลิปนี้เราก็จะไม่เออไม่รีวิวบ้านแล้วนะครับ เพราะว่าถ้ารีวิวเดี๋ยวจะเสียเวลาเอานะครับ เราจะมาบอกตู้เซฟกันเลยนะครับ เพื่อนๆก็เดินมาที่ด้านล่างตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับมาที่ตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับให้เล่นเครื่องเล่นออกกำลังกายตัวนี้นะครับ นี่นะครับ ก็เล่นไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับก็จะเปิดนะครับ ประตูลับมันก็จะเปิดออกมา ก็ในก็จะมีตู้เซฟตรงนี้นะครับ นี่นะครับ พอเราเข้ามาแล้วนะครับ เราก็ทำการระเบิดตู้เซฟนะครับนี่นะครับ เราก็ระเบิดตู้เซฟแล้วนะครับ พอเราระเบิดตู้เซฟเลยนะครับ มันก็จะมีประตูลับให้เราออกอีกทีหนึ่งนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ อ้าวไหนวะ อ๋อ คือมันต้องให้เพื่อนลองระเบิดครับ รอสักครู่นะครับ เดี๋ยวจะไปเชิญน้อง น้องเข้ามานะครับ
A few moments later.
ตอนนี้คือน้องเข้ามาไม่ได้นะครับ ก็เลยให้เพื่อนในเกมที่อยู่ในเซิร์ฟนี้แล้ว มาช่วยนะครับ แล้วก็เข้าไปตามแบบเดิมเลยนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ให้เขาระเบิดกันเลยนะครับ อ่า ระเบิดได้เลย อ่า หยิบเงินเลย หยิบเงินเลย โอเค นี่นะครับ จากนั้นนะครับ พอเราขโมยนะครับ เอ้า ทำไมเนี่ย ตอนแรกมันได้นะ ทำไมครั้งนี้ไม่ได้ งงมาก ไม่ ไม่เป็นไรนะครับ ไม่ได้นะครับ ก็คือถ้าหากเพื่อนๆคนไหนรู้ก็ช่วยพิมพ์ในเมนต์หน่อยนะครับ ว่ามันทำยังไงนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูอีกจุดหนึ่งนะครับ เราไปอีกจุดหนึ่งกันเลยนะครับ อีกจุดหนึ่งก็คือเป็นจุดที่ทะลุออกมาจากตู้เซฟเมื่อกี้นั่นนะครับ ก็คือมันอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ มันอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวรอเพื่อนสักครู่นะครับ จะมาไหมเนี่ย ไม่มามั้ง เราไปคนเดียวแล้วกัน แล้วก็เข้าไปนะครับ นี่นะครับ มันก็จะเป็นรูแบบนี้นะครับ อ๋อ หรือว่ามันอัปเดตใหม่หรือเปล่า ตอนแรกมันยังไม่มีตัวปูนตรงนี้เลยนะ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ เพราะว่าตอนแรกมันยังไม่มีปูนตรงนั้นนะครับ ก็ถ้าหากเพื่อนๆคนไหนรู้ก็ช่วยเม้นตอบหน่อยนะครับ ว่าทำยังไงกันแน่นะครับ ก่อนสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย